นันทิตายังอาละวาดไม่เลิกเล่นงานปานตะวันกับระพีพรไม่ได้ก็หันไปเล่นงานลูกชายแทนที่รู้ทุกอย่างแต่ยังไปยอมพวกมันอีกเขาอ้างว่าแม่อยากให้เขาเลิกกับปานตะวันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเธอยอมรับว่าใช่แต่ต้องไม่เป็นแบบนี้ยืนกรานจะต้องทวงทุกอย่างคืนมาเป็นของเรา มันไม่มีอะไรเป็นของเราทั้งนั้นครับคุณแม่ นี่ลูกบ้าไปแล้วใช่ไหมนันทิตาเขย่าตัวประพลอย่างคุมสติไม่อยู่เขายืนยันตนเองไม่ได้บ้าแต่สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นเพราะเขาที่ปานตะวันต้องเสียลูกไปก็เพราะเขาที่พ่อต้องตายก็เพราะเขาถ้าสิ่งที่เขาทำจะชดเชยความผิดทั้งหมดได้เขายอมนันทิตาเสียงกร้าวถึงเขาจะยอมแต่ท่านไม่ยอมเด็ดขาด คุณแม่เลิกคิดทำอะไรแย่ๆสักทีเถอะครับ ตอนนี้ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าคุณแม่รักผมหรือรักสมบัติบ้าพวกนั้นกันแน่ ทำไมลูกพูดแบบนี้เพราะคุณแม่ทำให้ผมคิดแบบนั้นผมเบื่อเบื่อจนไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้วพูดจบประพลเดินหนีขึ้นบ้านไม่สนใจเสียงเรียกให้กลับมาคุยกันก่อนของแม่ ครู่ต่อมาประพลเข้ามาในห้องนอนเห็นห้องว่างเปล่าถึงกับน้ำตาคลอคิดถึงปานตะวันสุดๆนึกถึงเรื่องร้ายๆที่ตนเองทำกับเธอผมขอโทษ ปานผมขอโทษประพลพึมพำทั้งน้ำตา หันไปเห็นกีตาร์ที่ซื้อให้ปานตะวันวางอยู่หยิบมันขึ้นมากอดไว้แนบอก คิดถึงเจ้าของกีตาร์สุดหัวใจ เช้าวันถัดมานันทิตาถูกนิรุตเชิญตัวมาสอบปากคำที่โรงพักเรื่องที่เธอมีชื่อเป็นเจ้าของสำนักงานซึ่งใช้เป็นสถานที่พักยาเสพติดเธอปฏิเสธว่าไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแต่มีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดว่าคุณเคยไปที่นั่นนิรุตว่าแล้วเปิดคลิปจากกล้องวงจรปิดให้ดูเออฉันเคยไปแต่ฉันกับไอ้ทวีศักดิ์ก็แค่ทำธุรกิจร่วมกันส่วนเรื่องยาเสพติดที่คุณพูดมาฉันไม่รู้เรื่อง แต่จากการตรวจสอบบัญชีธนาคารคุณเคยได้รับเช็คจากนายทวีศักดิ์เป็นเงินค่าอะไรครับ นิรุตเอาสำเนาเช็คฉบับที่ว่าให้ดูนันทิตาถึงกับหน้าซีดอีกมุมหนึ่งบนโรงพักอานนท์กับทนายความเดินเข้าไปหาประพลที่ยืนหน้าเครียดรอท่าอยู่ปลอบว่าไม่ต้องเป็นห่วงตนจะให้ทนายช่วยจัดการเรื่องนี้ให้ เรื่องนี้คุณนันทิตาเป็นแค่ผู้ถูกกล่าวหายังไม่มีหลักฐานว่าเป็นผู้กระทำความผิดทางผมจะดำเนินการเรื่องการประกันตัวให้ครับคำพูดของทนายไม่ได้ทำให้ประพลคลายความกังวลเรื่องแม่ลงได้ ทนายจัดการประกันตัวนันทิตาออกมาจนได้ระหว่างทนายพาเธอกับประพลออกจากโรงพักนักข่าวที่มารอท่าทำข่าวกรูเข้ามาลุมล้อมนันทิตาต้องคอยยกมือบังหน้าไม่ให้ถูกถ่ายภาพนักข่าวถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเธอมีส่วนรู้เห็นด้วยหรือเปล่าทนายขอโทษนักข่าวด้วยตอนนี้ทางเราไม่สะดวกให้สัมภาษณ์แล้วกันตัวสองแม่ลูกออกไปทั้งสามคนรีบขึ้นรถขับออกไปอย่างรวดเร็วอานนท์ยืนคุยอยู่กับนิรุตอีกมุมหนึ่ง ตอนนี้ยังจับตัวไอ้ทวีศักดิ์ไม่ได้ฉันคิดว่าคุณนันทิตาน่าจะเป็นตัวล่อที่ดีที่สุด แกจะใช้คุณแม่เป็นตัวล่อไอ้ทวีศักดิ์งั้นเหรออานนท์สีหน้าไม่สบายใจนัก ใช่ฉันว่าไอ้ทวีศักดิ์มันต้องโผล่มาหาคุณนันทิตาแน่ๆข่าวนันทิตาถูกตำรวจจับฐานพัวพันกับพ่อค้ายาเสพติดออกทีวีทุกช่องปัทมาเห็นข่าวนี้ถึงกับหัวเราะด้วยความสะใจจันทนีเดินผ่านมาพอดีถามว่าหัวเราะอะไรเสียงดังเธอเล่าว่าทวีศักดิ์กับนางคุณนายนันทิตาค้ายาโชคดีที่พี่ปานหลุดมาจากไอ้คุณประพลได้ไม่อย่างนั้นคงโดนไปด้วยปานตะวันแอบได้ยินน้องกับแม่คุยกันอดเป็นห่วงประพลไม่ได้ปัทมานึกขึ้นได้ถามจันทนีแล้วนี่พี่ปานกับแม่พรจะไปกันวันไหน นางพรมันบอกว่าอีกไม่กี่วันก็ไปแล้ว สงสารพี่ปานเนาะผัวทิ้งแถมลูกก็ยังมาตายอีกกรรมอะไรของพี่ปานก็ไม่รู้นะแม่ถ้าเป็นฉันคงทนไม่ไหวตายไปแล้วล่ะปัทมามัวแต่บ่นไม่ทันสังเกตเห็นจันทนีสีหน้าเลิกละเพราะรู้ดีว่าปานตะวันไม่ได้แท้งลูกอย่างที่บอกกับใครต่อใคร ทันทีที่กลับถึงบ้านประพลซักแม่เป็นการใหญ่ว่าไปเกี่ยวข้องกับทวีศักดิ์ได้อย่างไรและมีอะไรที่ท่านยังปิดไม่ให้เขารู้อีกหรือเปล่านันทิตาทำเป็นโวยวายกลบเกลื่อนจะมาเซ้าซี้อะไรนักหนาท่านไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น คุณแม่บอกความจริงผมมาดีกว่าครับมีปัญหาอะไรผมจะได้ช่วยแก้นะครับคุณแม่บอกมาเถอะ พลันมีเสียงทวีศักดิ์ดังขึ้น ถ้าแม่มึงไม่บอกเดี๋ยวกูจะบอกให้ สองแม่ลูกหันมองตามเสียงเห็นทวีศักดิ์นั่งสบายอารมณ์อยู่ที่โซฟา มีสวยผูกมัดมือมัดเท้าและปากนอนดิ้นอยู่ใกล้ๆก็ตกใจ โดยเฉพาะนันทิตาแทบช็อกตายที่เห็นเขา ว่าไงจ๊ะที่รักปล่อยให้ผัวมารอตั้งนานทวีศักดิ์เห็นสีหน้างุนงงของประพลจึงเฉลยว่าไม่ต้องทำหน้าสงสัยขนาดนั้นหรอกไอ้ลูกชายแม่มึงเป็นเมียกูอะแต่ไม่ได้มีกูคนเดียวนะแม่มึงยังมีผัวอีกหลายคน แกพูดอะไรของแกอย่าไปเชื่อมันนะพล ถ้ามึงไม่เชื่อที่กูพูดก็ดูนี่เองแล้วกัน ทวีศักดิ์เปิดคลิปในมือถือของตนเองเป็นภาพนันทิตากำลังมีอะไรกับเด็กหนุ่มให้ประพลดูเธอตกใจรีบวิ่งไปแย่งมือถือจากทวีศักดิ์แต่ถูกมันล็อกตัวไว้ประพลจะเข้าไปช่วยแม่ก็ถูกทวีศักดิ์ชักปืนขึ้นมาจ่อเอวนันทิตาพร้อมกับข่มขู่ถ้าไม่อยากให้แม่ตายและไม่อยากให้คลิปพวกนี้หลุดไปถึงมือนักข่าวให้เอาเงินมาให้เขาสิบล้านบาท ได้แต่ปล่อยแม่ฉันก่อน ปล่อยกูก็โง่สิวะวันเนี้ยกูขอเอาแม่มึงไปก่อนแล้วกันพรุ่งนี้มึงเตรียมเงินไว้ให้กูแล้วกูจะบอกว่าเจอกันที่ไหนแล้วอย่าเสือกบอกตำรวจล่ะไม่งั้นมึงได้จัดงานศพแม่มึงอีกคนแน่ ทวีศักดิ์ขู่จบลากนันทิตาออกไปประพลจะตามแต่มันยิงปืนขู่แล้วต้องรีบหลบเข้าที่กำบัง จากนั้นไม่นานทวีศักดิ์ลากตัวนันทิตามาที่ห้องเช่าจับเหวี่ยงเข้าไปข้างในแล้วปิดประตูตามหลังเธออาละวาดทุบตีเขาอุตลุดแถมด่าหยาบๆคล้ายๆที่มาทำแบบนี้กับเธอสั่งให้ปล่อยเธอไปเดี๋ยวนี้ ปล่อยให้โง่ดินี่มึงยังไม่รู้อีกเหรอตำรวจเขาไม่ได้ปล่อยมึงไปง่ายๆหรอกกูจะบอกให้คดียาเสพติดมึงคิดว่ามึงจะติดกี่ปีคงได้แก่ตายกันในคุก เรื่องนี้ฉันไม่เกี่ยวฉันไม่ได้ทำฉันไม่ผิดมีแต่แกที่ทำหลักฐานชัดขนาดนั้นไม่มีตำรวจที่ไหนโง่เชื่อมึงหรอก นันทิตาโทษว่าทวีศักดิ์เป็นต้นเหตุให้เธอต้องเป็นแบบนี้แล้วพุ่งไปตบตีเขาอีกทวีศักดิ์รำคาญตบเธอเปรี้ยงหน้าขมำสั่งให้เลิกโวยวายแล้วก็อยู่เฉยๆถ้าลูกของเธอเอาเงินมาให้เขาจะปล่อยเธอไปรับกรรมติดคุกแทนเขานันทิตาไม่ยอมให้ใครมาจับติดคุกเด็ดขาดทวีศักดิ์เสนอทางเลือกให้ ได้เงินแล้วถ้าอยากหนีไปกับกูกูก็ไม่ว่านะมึงจะได้ไถเงินลูกมึงเอามาให้กูใช้สบายๆแบบนี้ดีไหมลูกมึงก็คงไม่อยากให้มึงติดคุกหรอกว่าไหมข้อเสนอของทวีศักดิ์ทำให้นันทิตาครุ่นคิดหนัก วันรุ่งขึ้นอานนท์หิ้วกระเป๋าใส่เงินสิบล้านบาทมาให้ประพลที่บ้านเขาขอบใจเพื่อนมากที่ช่วยเหลืออานนท์ยกความดีความชอบให้ระพีพรซึ่งเป็นธุระเรื่องเงินจำนวนนี้ไม่ใช่ตนประพลคืนกระเป๋าใส่เงินทันที ไอ้ผลแกจะมาหยิ่งตอนนี้ไม่ได้นะเว้ยนี่ชีวิตแม่แกทั้งคนนะ ประพลมองกระเป๋าใส่เงินหน้าเครียดก่อนตัดสินใจหยิบมันขึ้นมาฝากอานนท์ไปบอกระพีพรด้วยว่าขอบใจแล้วจะหาเงินมาคืนให้อานนท์เสนอตัวจะไปเป็นเพื่อนเขาส่ายหน้าไม่อยากให้ใครมาเดือดร้อนเพราะเขาอีกอานนท์เป็นห่วงความปลอดภัยของเขายื่นปืนให้เขาติดไปด้วยเขารับปืนไว้แล้วเดินออกจากบ้านอานนท์รอจนเขาไปพ้นแล้วรีบโทรแจ้งนิรุต ไม่นานนักประพลมาถึงถนนสายเปลี่ยวซึ่งเป็นสถานที่นัดพบคนที่มารับเงินกลับเป็นนันทิตาไม่ใช่ทวีศักดิ์เขางงมากถามท่านว่าคิดจะทำอะไรนันทิตาอ้างว่าไม่อยากติดคุกประพลพยายามกล่อมแม่ในเมื่อไม่ได้ทำผิดอะไรก็ไม่มีอะไรต้องกลัวเราจะสู้ไปด้วยกันนันทิตาส่ายหน้าคดีแบบนี้ตำรวจไม่ปล่อยท่านไปง่ายๆแน่ ถ้าแม่ไม่ได้ทำตำรวจก็จะทำอะไรคุณแม่ไม่ได้อีกอย่างเรามีทนายช่วยเราได้เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นเพราะไอ้ทวีศักดิ์ประพลพูดยังไม่ทันจบถูกทวีศักดิ์ทุบท้ายทอยสลบ นันทิตาโกรธที่เขาทำร้ายลูกของเธอเข้าไปทุบตี เขารำคาญผลักเธอออกสั่งให้ไปกันได้แล้วจากนั้นล้วงกระเป๋ากางเกงประพลเอากุญแจรถดึงกระเป๋าเงินไปจากมือนันทิตาก่อนเดินไปที่รถเธอเห็นลูกนอนนิ่งมีเลือดไหลที่หัวทรุดลงไปนั่งข้างๆพยายามเขย่าตัวให้ฟื้นคืนสติทวีศักดิ์เห็นเธออ้อยอิงก็ตะโกนลั่น มัวแต่ร่ำไรอยู่นั่นแหละ จะอยู่รอให้ตำรวจมาจับหรือไง ถ้ามึงไม่ไป กูไปแล้วนะเว้ย ทวีศักดิ์เปิดประตูขึ้นรถ นันทิตาลังเลจะเอาอย่างไรดี สุดท้ายรีบวิ่งไปที่รถ ประพลค่อยๆรู้สึกตัว เห็นแม่ขึ้นรถไปกับทวีศักดิ์ เสียใจน้ำตาไหล ไม่คิดว่าท่านจะทิ้งตนเองได้ลงคอ รถแล่นมาได้ไม่เท่าไหร่ก็ไปต่อไม่ได้ ทวีศักดิ์ลงจากรถมาดูพบว่ายางรถถูกตะปูเรือใบตำ ทันใดนั้นนิรุตนำกำลังตำรวจโอบล้อมทวีศักดิ์กับนันทิตาเอาไว้ สั่งให้วางอาวุธและยอมมอบตัว ทวีศักดิ์ไม่ยอมให้ถูกจับ ล็อกคอนันทิตามาเป็นตัวประกัน เธอหน้าตาตื่นขอร้องเขาอย่าทำอะไรเธอ อยู่เฉยๆเถอะน่า เดี๋ยวกูจัดการเองทวีศักดิ์กระซิบกับนันทิตาอย่างรู้กัน แล้วยิงปืนขู่ตำรวจไม่ให้เข้าใกล้ ประพลซึ่งอยู่ไม่ห่างได้ยินเสียงปืนก็เป็นห่วงแม่ รีบวิ่งไปยังต้นเสียง ทวีศักดิ์ลากนันทิตามาตามทางพลางบ่นไปด้วย เห็นแล้วหรือยังว่าที่เขาพูดเป็นเรื่องจริง ตำรวจไม่ยอมปล่อยเราสองคนไปง่ายๆ ขนาดลูกของเธอยังหักหลังเธอได้เลย ส่งตำรวจให้มาจับพวกเรา พลทำกับแม่แบบนี้ได้ยังไง แล้วเราจะทำยังไงกันดี แล้วเงินล่ะ ทวีศักดิ์เหลียวหากระเป๋าใส่เงินแต่ไม่เห็น ปรากฏว่านันทิตาไม่ได้หยิบมาด้วย เขาโมโหมาก จ่อปืนใส่ ประพลตามมาทันพอดี ชักปืนเล็งไปที่ทวีศักดิ์ สั่งให้ทิ้งปืนห้ามทำอะไรแม่ของตน นันทิตาเห็นลูกชายตามมา รีบวิ่งไปหากลัวทวีศักดิ์จะบ้ายิงเธอขึ้นมาจริงๆ ทวีศักดิ์ไม่พอใจยิงเปรี้ยงถูกแขนเธอถึงกับทรุด ประพลรีบเข้าไปประคองเอาไว้ด้วยความเป็นห่วง มึงเนี่ยรักแม่มึงจริงๆเลยนะ ไอ้ลูกกตัญญู มึงรู้ไหมว่าแม่มึงทำอะไรชั่วๆกับมึงไว้บ้าง ทวีศักดิ์เล็งปืนใส่ประพล พลางเดินเข้าหามั่นใจว่าอีกฝ่ายไม่กล้ายิง พอได้ระยะก็เตะปืนในมือเขากระเด็น บางทีมึงก็ควรจะรู้ความจริงเอาไว้ เพราะมึงอาจจะเปลี่ยนใจอยากให้แม่มึงตายก็ได้ มึงรู้ไหมจริงๆนางปานมันต้องเป็นเมียกู แม่มึงก็ช่วยประเคนมาให้กูถึงที่ แม่มึงมันเจ้าเล่ห์ตอแหล ขนาดพ่อมึง แม่มึงยังทำให้มึงเกลียดพ่อมึงได้เลย ลูกโง่ๆอย่างมึงไม่ทันแม่มึงหรอก คำพูดของทวีศักดิ์ทำเอาประพลแทบกระอักแต่แกล้งไม่สนใจ นันทิตาร้อนตัวบอกลูกอย่าไปเชื่อมัน คนเร็วๆอย่างนั้นจะพูดอะไรก็ได้ มันสั่งให้เธอหุบปาก แล้วเหนี่ยวไกจะยิง ประพลรีบเอาตัวบังแม่ไว้ ถ้าแม่มึงไม่โลภมากก็คงไม่มีวันนี้ ถ้ากูต้องติดคุก แม่มึงก็ต้องติดด้วย ถ้ามึงไม่อยากให้แม่มึงติดคุก ก็พากูกับแม่มึงหนีเดี๋ยวนี้ ประพลเห็นอานนท์ นิรุตและตำรวจค่อยๆตีวงล้อมเข้ามา ตัดสินใจพุ่งไปแย่งปืนจากทวีศักดิ์ สองคนต่อสู้กัน ปืนลั่นดังปัง ร่างของทวีศักดิ์ทรุดฮวบ อานนท์ นิรุตกับตำรวจกรูกันเข้าไป นันทิตากลัวถูกจับคว้าปืนของประพลที่ตกอยู่ เล็งไปที่ตำรวจสั่งให้ถอยไป อย่าเข้ามา เธอไม่ผิดอย่ามาจับ ประพลพยายามห้ามแม่ แต่ท่านไม่ฟังยิงกราดไปทั่ว ทุกคนโดดหลบกันจ้าละหวั่น ประพลขอร้องอานนท์ช่วยบอกตำรวจอย่าทำอะไรท่าน เขาจะคุยกับท่านเอง อานนท์พยักหน้ารับคำ ถอยไปหานิรุต ฉันขอให้ไอ้พลมันคุยกับแม่มันก่อน นิรุตพยักหน้ารับรู้ก่อนให้สัญญาณตำรวจลดปืนลง ประพลเดินเข้าไปหานันทิตาที่พยายามถอยหนี ปลอบท่านให้ใจเย็นๆ แต่ท่านสติแตกโวยวายว่าพวกตำรวจจะมาจับตนเอง หาว่าลูกอยากให้ท่านติดคุก เขาพยายามอธิบายว่าไม่ได้เป็นอย่างนั้น ท่านก็ไม่ฟัง กว่าเขาจะกล่อมให้ท่านยอมวางปืนลงได้เล่นเอาเหนื่อย จากนั้นประพลหันไปบอกอานนท์ว่าทุกอย่างเรียบร้อย แล้วพานันทิตาเดินไปหาตำรวจ ยังไม่ทันเดินถึงมีเสียงปืนดังขึ้นซะก่อน กระสุนเจาะอกนันทิตาล้มลง ทวีศักดิ์ในสภาพเลือดอาบยืนยิ้มเหี้ยมพร้อมกับปืนในมือ กูตาย มึงก็ต้องตาย ตำรวจระดมยิงใส่ทวีศักดิ์ไม่ยั้ง จนร่างพรุนล้มลงขาดใจตาย ประพลเข้าไปกอดแม่ไว้ คุณแม่ คุณแม่ต้องไม่เป็นอะไรนะครับ คุณแม่ต้องอยู่กับผมนะครับ แม่ แม่ พูดได้แค่นั้นนันทิตาก็สิ้นใจ ประพลปล่อยโฮอย่างไม่อายใคร ร่างของนันทิตาถูกฝังไว้ข้างหลุมศพของปราการ ประพลเอาดอกไม้วางที่หน้าหลุมศพแม่ด้วยน้ำตาคลอเบ้า โดยมีสวยยืนร้องไห้อยู่ข้างๆ หลับให้สบายนะครับคุณแม่ ผมรักคุณแม่นะครับ ประพลว่าแล้วหันไปทางหลุมศพของปราการ ผมฝากคุณแม่ด้วยนะครับ ตอนมีชีวิตอยู่พวกเรามีแต่เรื่องแย่ๆ ถ้าในโลกหลังความตายคุณพ่อได้เจอกับคุณแม่ ผมอยากให้ทั้งคุณพ่อและคุณแม่ดีต่อกันนะครับ คุณนายแล้วสวยจะอยู่ยังไง สวยพูดจบร้องไห้โฮ ในเวลาต่อมาขณะที่ประพลนั่งหน้าเศร้าอยู่ในห้องรับแขก อานนท์เป็นห่วงความรู้สึกของเพื่อน แวะมาถามไถ่ว่าเป็นอย่างไร จะเอาอย่างไรต่อ เขาเองก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้แค่ว่าอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้ แล้วแกจะไปไหน บ้านนี้แกยังอยู่ได้นะเว้ย ฉันไม่อยากอยู่ในที่ที่ทำให้ฉันเจ็บ มันไม่เหลืออะไรแล้ว มองไปทางไหนมันก็มีแต่ความเจ็บปวดที่ฉันสร้างขึ้น ฉันทนไม่ได้ อานนท์แนะ จะไม่ลองกลับไปหาปานตะวันหน่อยเหรอ ประพลส่ายหน้า ปล่อยให้เธอมีชีวิตที่ดี ดีกว่า เขามันไร้ค่า ไม่มีอะไรคู่ควรกับเธอ จังหวะนั้นปณิตาเดินเข้ามาบอกเขาว่ายังมีเธออีกคน พอเถอะนิ พี่ไม่อยากมีใครทั้งนั้น แม้แต่ชีวิตของพี่ พี่ยังไม่อยากมีเลย นิรักพี่นะคะ นิพร้อมที่จะอยู่ข้างๆพี่ เก็บความรักของนิเอาไว้เถอะ เพราะมันเป็นแค่เกมที่แค่จะเอาชนะกันไปมา สุดท้ายทุกคนก็เจ็บกันหมด ไม่ว่าพี่ นิ หรือปาน มันไม่มีความสุขหรอกนะ นิ อย่าหลอกตนเองอีกเลยว่ารักพี่ พี่พลคะ แต่ พี่ขอโทษสำหรับที่ผ่านมา และพี่ก็ชดเชยทุกอย่างให้นิหมดแล้ว ด้วยความเจ็บปวดของพี่ ว่าแล้วประพลเดินจากไป ปณิตามองตามน้ำตาไหล อานนท์ได้แต่มองทั้งคู่อย่างเห็นใจ ขณะกำลังช่วยปานตะวันจัดกระเป๋าเดินทาง ปัทมาถามพี่สาวว่าจะไปนานไหม เธอเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ปัทมาอยากรู้ว่าเธอตัดใจจากประพลได้จริงๆหรอ คนถูกถามนิ่งไปไม่ยอมตอบอะไร คุณนนท์บอกว่าเขาหายไปไหนก็ไม่รู้ หลังจากที่เสร็จงานศพยายคุณนาย คิดๆไปก็น่าสงสารเขานะ เลิกพูดถึงเขาเถอะ ปานตะวันพยายามไม่คิดถึงประพล แม้ในใจจะสงสารกับสิ่งที่เขาต้องเจอ ฉันไม่เคยคิดเลยนะ ว่าจะมีพี่สาวที่เข้มแข็งได้ขนาดนี้ คนเรานะปัด มันมีขีดจำกัดของตนเองเสมอ พี่เคยฝืนจนไม่ไหว มันเจ็บจนเกือบตายจนเกือบต้องสูญเสีย ปานตะวันนิ่งไป ไม่พูดต่อ ไม่อยากให้ปัทมารู้ว่าตนเองไม่ได้แท้ง ปัทมามองพี่สาวแปลกใจทำไมอยู่ๆหยุดพูด มีอะไรหรือเปล่า เธอส่ายหน้า ไม่มีอะไร แค่อยากจะบอกว่าถ้าปัทมาจะมีความรักหรือมีใคร อย่าให้ความรักหรือใครคนนั้นมาทำร้ายเรา ถ้ารู้สึกเจ็บหรือไม่ไหวก็ถอยออกมา อย่ายื้อ เพราะยิ่งยื้อก็ยิ่งเจ็บ จ้ะพี่ คนอย่างปัดไม่มีทางเสียน้ำตาให้กับความรักหรอก แล้วคนที่ปัดจะรักนะต้องเป็นคนดีที่สุดเลยล่ะ แล้วถ้ามาทำให้ปัดเสียใจ ปัดจะฆ่ามัน ในเมื่อประพลหายตัวไป ปานตะวันกับรพีพรจึงรับหน้าที่จ่ายเงินเดือนให้สวย แทนเขาโดยให้อานนท์เป็นคนเอาเงินไปให้ และหากเธออยากจะอยู่ที่บ้านนันทิตาต่อไปจนกว่าประพลจะกลับมาก็ได้ เธอซาบซึ้งใจมากที่รพีพรกับปานตะวันยังมีแก่ใจห่วงใยและดูแลเธอ ในที่สุดถึงวันที่ปานตะวันกับรพีพรเดินทางไปเกาหลีใต้ จันทนี ปัทมา อานนท์ และตั้มมาส่งที่สนามบิน จันทนีบอกให้ปานตะวันดูแลตนเองแล้วอย่าลืมโทรมาหาท่านบ่อยๆด้วย เธอรับคำโผกอดจันทนีไว้ ไม่ต้องห่วงนะจัน ฉันจะดูแลลูกของเราให้ดีที่สุด หมดทุกข์หมดโศกสักทีนะ อะไรที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป ลืมมันไปให้หมด ไม่ต้องห่วง กูกับนางปัด และอย่าลืมส่งเงินมาให้กูใช้ด้วย จำแม่ ปานไม่ลืมหรอก ใครจะลืมได้ ปานตะวันว่าแล้วหันไปฝากตั้มช่วยดูแลแม่กับน้องเธอด้วย แล้วถามถึงเดี่ยวหายไปไหน เขาส่ายหน้าราใจที่เดี่ยวสายอีกตามเคย ล่ำลาตั้มเสร็จเธอหันไปขอบคุณอานนท์ที่คอยช่วยเหลือและดูแลเธอตลอดมา ครับ ผมขอให้คุณปานโชคดีนะครับ เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดี มีชีวิตที่มีความสุขในแบบที่คุณเลือก แล้วก็ดูแล อานนท์มองไปที่ท้องของปานตะวัน เธอจับท้องตนเองยิ้มให้เขาอย่างรู้กัน ปัทมาเป็นคนสุดท้ายที่ปานตะวันบอกลา เธอฝากน้องดูแลแม่ให้ดีๆ อย่าลืมตั้งใจเรียนหนังสือด้วย แล้วดึงน้องมากอดบอกว่ารักน้องมากแค่ไหน อืม อยู่โน่นก็ดูแลตัวเองด้วยก็แล้วกัน ล่ำลาทุกคนเสร็จ ปานตะวันเดินเข้าไปด้านในกับรพีพร แต่ไม่วายหันไปมองรอบๆ เหมือนมองหาใครบางคน ประพลแอบมองอยู่ตรงป้ายโฆษณา ใจจริงไม่อยากให้เธอจากไป แต่ไม่รู้จะรั้งเธออย่างไร ปานตะวันเห็นเขาพอดี ทั้งคู่มองสบตากัน เธอเบือนหน้าหนีกลัวใจอ่อน ก่อนรีบเดินเข้าข้างใน เขาได้แต่มองตามน้ำตาไหล